กล่าวถึงหลวงนางแก้วแววมณีสีป่าผู้ฉลาดนอโลกนี้มาที่อ่างดอกอ่างน้ำพอเมื่อสัตตมาคามถึงเขตเจ็ดเดือนมาทำเพียรถือศีลอยู่ทินวงอดกวง ดวงมโนดอกโซได้ แต่มักคาไลปราสาทบ่ขยาดน้อยอนยานมันข้าสิพาฟัง ปกติทุกมือนานต้องเดินดำเนินผาแสวงหาคอยมันเพื่อคนพลาไม่ เมื่อนึงตาวันใด ไอแสงดับมอดพระจันทร์สอดนอส่องเคือนทางใต้หมอกกะบังเดนอง มองเบิ่งเมฆกายตั้ง ดุจดังอาสวะผู้บ่มีนธรรมะกิเลสเผากะใจเอา มาเสียวบทน้อยทั้งสองคนนอนก่อนมือตั้งตัวพนมก่อนวอนถึงสิ่งที่สั่งไว้หาไทยอ่างดอกเพิงมา เสียงลมพัดสู่ซาสะบัดตาโนสังหอน ลมหัวนอนลงไปสะเดือดเดือทั้งเพลิง ว่าตัวเพื่อหรือลังลายอันตรายบ่ สอง ของสตินอลุกขึ้นยืนห่วงละอ่อนห้วยขันพนังสิห่วงโอยนะกะเสียงเป้าบ่มีห่วงจุดกระบองดูหัวเงียบดีนอนนิ่งแน่ โพตามจริงล้างเขา มาสีนาวบ่หูซองนั่งสำรวมสติของกรรมฐานนออ่านไว้กะหวังไปนอกนอกเสียง มองไปใส่ กะบ่แจ้งนะพระพายแตงนอลงเตียคือจังมีคนขอปองทวารตั้งหลายครั้ง นะดวงจิตดังขวังลาจนเวลาดอกเดือกเดือนตาบ่มืนหลับคับไข่ข้าวน้อยก็เกิดลาง ฝันว่านั่งถือกสร้างนะวิ่งไล่ดอกใจหายแล่นหนีตายพัดมีใจ ล่างกายทำนินมอ มาจากโค พนางไว้นะตัวผาไทยพัดทอง โอ้ โอ้ยดีนอ เบิ่งกายานอตนตัวหูตาฟันดอกแลแขวมาเพื่อเทนอกยากมันมาสีนางเอียงยานนะวอนอ่านขอชีวิตมันบ่ไขความผิดต่อมาเสีย ทั้งนั้น นะจับพระขันดวงกา มาจอตาสองลูกโอกขามือเรางัดไงหัวใจหน่อยดอกแล่นเนียฝันแต่เพียงทอนเนีย นะสะดุ้งเตือนดอกทนลวงขันสีปวงสองคู่มันย่านบ่มี ทางแก่ นะรอไปแก่ของไฟหาจับกันมาดอกอมเป่า จับกระบองของขี้เทา ว่าว่าไฟสิลุกใน ใจเต็มสะเม็นเคียง ถ้าหากนั่งอยู่นี่ บ่เคยบอกคนใด กว่าจะมีเวรไป ไหลน้ำน้อยจำจองนะ งูข้อทั้งหวานเยี่ยมนะเตรียมตัวทั้งสันนะขณะนั้นดอกดวงจันทร์ปัดแห่งคือจังเสาดอนเป้ามาจอกหอน ใจมาเสีย แห้งอ่อนลงอ่อนน้อยหยุดเสียง ตาช้ำเอียงดูบัวลูกลุ้นดอกสองน้อย นะ ขันสิคอยใจเอินเอาไป พ่อเป็นหมู ห้องยานลูกทั้งคู่เตือนตะโพกอดห้องพนางน้องดอกของยองเดน้อง แต่นางพัดผ้าของทรงแผ่นมาเนาไอ ไผ่สิท้ายให้เบาใจ เรื่องความฝันหายเป็นหรือตายไปหาพี่ภาษามีสิริกวามนะ จากฝันดีหรือฝันสัว มาสีนางกะบ่หัวอดสาโสดอกใหญ่ยางดองถึงอาสมผู้องค์เดชนี้ยังหัวขอประตู สามที กาบธุลี สงัดนิ่ง เสียง พี่ติงตัวอ้างนะมาสีนางดอกฟังอยู่ พองยันพาน้อพี่ ปนมว่า แล้วนางของนั่นดอกนา สา ธา โย สา ธา โย